สวัสดีครับพายแม่จิม Channel ครับผมวันนี้เราก็ มารายงานตัวกับท่านผู้ชมในคลิปเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่หน้างานเกษตรนะครับผม อัปเดตหน้างานให้ชมนะครับผม วันต่อวันนะครับ ก็อยู่ที่เดิมนะครับผมใจกลางคอนโดนะครับ เครื่องหนึ่งก็ หมุนมาตามแบบ ที่ผมอธิบายเบื้องต้นในคลิปที่แล้วนะครับในคลิปก่อนๆนะครับ ก็หมุนมาใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม นี่ก็ท่อนแรก กดไปแล้วนี่ก็กำลังยกท่อนสอง แมคโครก็ขุด footing ยาวมาแล้วนะครับผม จะถึงกันแล้วครับเนี่ย ส่วน tower crane ก็รอประกอบนะครับ รอประกอบ tower นะครับ กำลังเทปูนขอบอยู่นะครับ ขอบฐาน ของผมก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ได้ย้ายแล้วนะครับผมมีมีแผนว่าจะย้ายแล้ว วันเสาร์วันอาทิตย์นี้ครับ เหลือยอดไม่เยอะครับไม่ถึงหกสิบต้นนะครับ ถ้าสองเครื่องรุมก็วันละยี่สิบก็สามวันเสร็จ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำงานนะครับผม เครื่องไฟสตาร์ทไม่ติดนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ กำลังรอดำเนินการอยู่ครับแจ้งไป รอเครื่องไฟใหม่อยู่นะครับ ว่างก็เลยได้ถ่ายคลิปคลิปนี้นะครับผม ก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมบางคลิปก็ สั้นบางคลิปก็ยาวเกินไปบางคลิปก็ ใช้เวลาเร็ว มันก็ไม่ครอบคลุมนะครับถ้าถ้าสั้นไปนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะผม ทำงาน ขับเครื่องไปด้วยนะครับแล้วก็ถ่ายไปด้วยนะครับมันก็เลยเป็นจังหวะ จังหวะว่างๆผมก็ไปถ่ายนะครับ สาเหตุที่ยาวสั้นในคลิปไม่เวลาไม่เท่ากันก็ประมาณนี้ครับผมก็เลยอธิบายไว้เบื้องต้นครับ นี่ครับผมท่อนสองกำลังยกและกำลังดึงไปครับ โปรเจกต์นี้ก็ก่อสร้างคอนโดมิเนียมครับสาม สามก้อนนะครับผม สามตึก รูปแบบเดียวกันนี่แหละครับผม แปดชั้น ยูนิตละ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านนะครับตามป้ายโฆษณา ก็อยู่ ใกล้ๆกับมอเกษตรนะครับผม แยกมอเกษตรแล้วก็นี่ครับติดกับธนาคารธกสสำนักงานใหญ่ บรรยากาศหน้างานก็ประมาณนี้ครับ อันนู้นก็เทปูนครับให้ ให้ tower crane ยก pocket ไปเท อันนี้ก็เทอยู่นี่ เทขอบฐานนะครับผม ก็รอประกอบนะ รอประกอบ tower เขาเพิ่งมาส่งเมื่อเช้านะ ผมก็รอเครื่องไฟมาเปลี่ยนนะครับ เครื่องไฟมัน อาการมัน แบบ เงียบไปเลยนะครับผมแบบว่าไม่ไม่ไม่แจ้งให้ทราบเลยนะครับพอผมก็ stop ไว้ปกตินะครับผมแล้วก็พอจะมาสตาร์ทก็ ไม่ติด ไม่ได้แจ้ง คือป่วยแบบว่าไม่แสดงอาการนะครับผมอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน แต่เป็นไปได้ความเป็นไปได้ มันไม่จุดระเบิดนะครับผมเครื่องมันหมุน ผมว่าเป็นที่ plunger ปั๊ม เป็นที่ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง เครื่องมันหมุนแต่ว่าฟังเสียงแล้วมันเหมือนน้ำมันมันไม่เข้านะไม่ฉีดครับ โอเคครับก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยว บริษัทก็จะเอามาเปลี่ยนให้นะครับ ผมก็มานั่งถ่ายคลิปอยู่นี่ครับ ครับท่อนสองเข้า แล้วก็เชื่อมต่อนะครับ ก็อย่างนี้ครับผมชีวิตประจำวันในการทำงานของผมนะครับ เช้ามาก็มาอยู่อยู่กับเสาเข็มทุกวันครับผม ถ้าได้มาทำงานเนี่ย ทุกวัน แต่ส่วนใหญ่อยู่ที่หน้างานนะครับผมหน้างานไซต์งานนี้เขาให้หยุดวันอาทิตย์นะครับ ตามหลักความเป็นจริงชีวิตประจำวันผมไม่มีวันหยุดนะครับ เอาเสา ลงดินตลอดนะครับ อันนี้ครับผมชีวิต การทำงานของผม ในอาชีพนี้นะครับผม ช่วงวันหยุดเทศกาลเทศกาลอะไรไม่ได้กลับบ้านนะครับ ก็เนี่ยครับผม ได้เวลากลับบ้านก็เนี่ยครับเลือกตั้งนี่แหละผมจะกลับยังไงผมก็จะกลับครับผม ผมจะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของผมนะครับ อึดอัดใจ อึดอัดใจมานานนะครับ ไม่ได้กลับบ้านหลายปีแล้วครับผมก็เป็นคนต่างจังหวัดนะครับ คนต่างจังหวัดมาทำงานแดนไกลนะครับผม ไหนก็จะเดี๋ยว อยู่ตัวเดี๋ยวผมก็ การศึกษาก็ไม่ขาดนะผมไปสมัครเรียน <coughs> เรียนมหาลัยครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บหอมรอมริบนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มล้วนๆนะครับผม สายอาชีพนะครับ เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปนะครับ ไม่ค่อยได้ยังไม่ได้เรียนมหาลัยนะครับ ทางบ้าน ทางบ้านจน ก็ต้อง ดิ้นรนทำงานไปก่อนนะครับผมมีโอกาสเดี๋ยวผมก็จะไปเรียน ก็บริษัทที่ผมทำงานอยู่ก็มีครบจบที่เดียวนะครับผม มีหลายแผนกนะครับ แผนกขนส่ง แผนก ในลายในแผ่น แผนกเทปูนนะครับมีครบหมดนะครับผม ช่าง สายช่างก็มีนะครับ เวลาเครื่องจักรชำรุดก็ไปซ่อมบำรุงที่อู่นะครับผมมีอู่มีพร้อมหมดนะครับ มีทั้งเครื่องตอก เครื่องกด ระบบไฮดรอลิกนะครับผม ไม่เสียงดังไม่สะเทือนนะครับเนี่ย ฟังเสียงจากในคลิปนะไม่ไม่สะเทือนไม่เสียงดังนะครับ ก็ทำงานเรื่อยๆครับ แมคโครยังเสียงดังกว่าอีกครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผม สายอาชีพครับ ยังไงก็ผมเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ฟังในคลิปต่อๆไปนะครับได้รับชมรับฟังในคลิปต่อๆไปนะครับ นี่ ขุด footing ก็ดินเยอะก็ ต้องเอาออกนะครับ ขุดออกมาเรื่อยขุดมากองขนออกเรื่อยนะครับผมทยอยขนออกไป ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีโชคดีครับ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับผม ทีมงานมีประสบการณ์มากกว่าสิบปีนะ